อยู่สภาพนี้นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมสภาพล้อนะครับสวยดอกยางสวยนะครับคัสซีสวยนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับสภาพภายในเนี่ยสวยๆนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมตรงเบาะนะครับก็จะมีระบบ safety เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะครับครบๆเลยนะครับคันนี้นะใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับท่านผู้ชมนะครับสนใจรถคันนี้นะครับไม่สะดวกมานะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามีบริการจัดส่งรถฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมเลยครับอาร์ตปัทโลศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปด วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดแปด V 4 ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีการปรับสภาพนะรถโคตรสวยเลยเรามาดูกันเลยครับนี่ครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะมี daytime running มาให้นะครับไฟตัดหมอกของเขานะครับจะเป็นไฟตัดหมอกไฮโดรเจนนะครับฝาครอบไฟตัดหมอกของเขาเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับกระจังหน้าของเขานะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมสามชั้นนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ในกันชนนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับมีสเกิร์ตหน้ามาให้ด้วยนะครับสเกิร์ตหน้ายี่ห้อของ อาร์ บี เอส Accessory นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับเป็นสเกิร์ตหน้าแต่งมาให้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันด้านข้างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับของ Cosmic นะครับจะมาด้วยขนาดยางสองหกห้าครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้โอ้โหดอกเหลือๆลึกๆกันเลยครับใช้ได้ยาวนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมท่านผู้ชมแม็กสวยนะครับช่วงล่างดีนะครับอ่าเปลี่ยนปีกนกปรับองศามาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับมีคิ้วซุ้มล้อดำด้านมาให้นะครับบันไดข้างมีมาให้แบบนี้นะครับราวหลังคามีมาให้นะครับฝาครอบกระจกมองข้างนี่สีเดียวตัวรถไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างมีมาให้นะครับตรงนี้อ่าฮะ คิ้วลิ้นน้ำตัวนอกโครเมียม คิ้วกันศาสตร์แท้จากโรงงานนะครับมือเปิดสีเดียวตัวรถโอ้โห แผงประตูทูโทนสีดำกับสีน้ำตาลหรือว่าสีชามวนเองนะครับ โครงสร้างนะครับรถปี สองพันสิบห้า เป็นไงครับไม่ต้องสืบครับไม่ต้องพูดถึงนะครับรถเดิมแน่นอนตรงนี้อืม ใครหาอยู่นะครับรถปี สองพันสิบห้า ที่อยู่ในสภาพนี้นะครับได้เป็นตัวท็อปขับสี่ด้วยโอ้โหไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตรงนี้นะ แผงประตูสวยกริบเลยไม่มีรอยขีดข่วน โครงสร้างสวยเดิมสนิทจากโรงงานนะครับเห็นไหมรถปี สองพันสิบห้า รถสิบปีนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าอยู่สภาพนี้นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมสภาพล้อนะครับสวยดอกยางสวยนะครับคัสซีสวยนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ จุดสังเกตนะครับรถปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับอ่าของ Fortuner นะครับ ปี สิบห้า สิบหก นะครับจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังครับเขาจะเป็นดำนะครับแบบนี้นะครับจะเป็นดำนะครับอ่าถ้าอยากได้ตัวดิสเบรกต้องรถปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับนะนี่ด้านท้ายของเขานะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่ฮะ ตูดเป็ดนะครับตูดเป็ดคาด ฝาท้ายนะครับนี่ก็คิ้วคาดฝาท้ายนะครับพร้อมกับโลโก้ Fortuner นะครับรู้สึกว่าตัวนี้เวลาเบรกจะมีไฟด้วยครับ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะเป็น แอล อี ดี นะครับสองชิ้นนะครับติดฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับตรงนี้นะครับโลโก้ สองจุดแปด นะครับโลโก้ Sigma โฟร์ โอ้โหครบๆเลยนะครับ กันรอยในกันชนหลังมีมาให้แบบนี้นะครับนี่ มีสเกิร์ตหน้าแล้วนะครับสเกิร์ตหลังก็มีมาให้แบบนี้นะครับปลายท่อนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับปลายท่อคู่นี้เป็นปลายท่อคู่จริงนะครับไม่ใช่ปลายท่อคู่หลอกนะครับควันไอเสียออกได้ทั้งสองท่อเลยนะครับตรงนี้นะฝาท้ายของเขานะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัว V นะครับนะตัว G เท่านั้นนะครับที่จะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับอ่ะผมเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถมันเดิมขนาดไหนนะครับเห็นไหมหัวน็อตหัวน็อตเนี่ยเป็นหัวน็อตเดิม standard จากโรงงานนะครับไม่มีการประแจไปขันนะครับเห็นไหม ซ้ายขวานะครับน็อตโช้คต่างๆนี่ก็เป็นน็อตโช้คเดิมนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่ ท้ายเดิมแน่นอนนะครับเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อเลยนะครับนี่ ด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม เหมือนกับด้านขวาแน่นอนนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับดอกยางเหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวนะครับคาทรงคาซีสวยนะครับเห็นไหมล้อแม็กสวยนะคอสมิกนะครับ ตรงนี้อ่ะฮะ นี่ครับเห็นไหมแผงประตูสวยกริบเลยตรงนี้ พิเศษไปกว่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับปูพรม หก ดี มาให้นะครับเป็นพรม หก ดี สีเดียวกับตัวรถเลยครับสีดำมาให้แบบนี้นะครับดุดันนะครับไม่เกรงใจใคร โครงสร้างนี้ครับเห็นไหมเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับ จึบจึบจึบรีบๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถ อยู่นะครับผมบอกเลยนะสวยแน่นอนแผงประตูสวยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับท่านผู้ชมนะนะตัวปี สองพันสิบห้า เนี่ยเบาะของเขาเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับอย่างเดียวนะคนนั่งข้างเป็นเบาะ manual นะครับแต่เขาก็มีระบบ safety เอส อาร์ เอส Airbag มาให้เหมือนกันนะครับนี่ครับตรงนี้ อ่าฮะมาดูโครงสร้างกันต่อนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับซอกเดิมแน่นอนครับตรงนี้ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอใหม่แน่นอนนะครับเราระบุสัญญาเลยนะครับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชม เอาไปตรวจสอบเจอนะครับว่าผมมีการกลับไม้มีการตัดต่อมีการเอารถชนหนักมาขายนะครับผมยินดีซื้อคืนเท่ากับราคาขายไปเลยนะครับจำนะตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูภายใน ใต้ห้องเครื่องกันนะครับ ว่ารถคันนี้หน้าเดิมดูกันอย่างไรนะครับ ไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้อ่าฝาโปรงหน้านี่เดิมๆนะครับ เป็นฝากระโปรงหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ เห็นไหมตรงนี้อ่าหัวลงหัวน็อตเดิมนะครับท่านผู้ชมนะมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าตำแหน่งเดิม แก้มต่างๆเนี่ยแก้มเดิมนะครับเห็นไหมนี่คานรับไฟหน้าขวานะครับเห็นไหมมี อาร์ อยู่แบบนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้คานหน้านี่ครับเห็นไหมเป็นคานเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมนี่คานรับไฟหน้าซ้ายมี แอล อยู่นะครับเห็นไหมตรงชมแผ่นพวงแผ่นเพจนี่เดิมนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถหน้าเดิมแน่นอน แล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับเทอร์โบเดิมนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่หอนนะครับท่านผู้ชมนะท่ออินเตอร์ต่างๆนี่ก็เป็นท่ออินเตอร์เดิม standard จากโรงงานนะครับท่านผู้ชมนะท่อถังพักน้ำหม้อน้ำนี่ก็ใสๆเลยครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเอาง่ายว่าใครกำลังมองหาอยู่นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะ สวยๆนะครับอ่ะ รถคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับขับ สี่ ด้วยใครที่กำลังมองหารีบจับจองได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของตัว สองจุดแปด วี กันนะครับว่า สองจุดแปด วี ขับ สี่ ปี สองพันสิบห้า เนี่ยภายในจะสีอะไรไปดูกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูภายในห้องโดยสารของตัว สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบห้า นะครับสังเกตนะครับอ่าปี สองพันสิบห้า เนี่ยขับ สี่ เนี่ยเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะสีชานะครับคล้ายๆสีชามัวนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นรุ่นปี สิบหก สิบเจ็ด นะครับหรือว่า สองจุดสี่ นะครับตัวขับสองจะเป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมจะแตกต่างกันนะครับสภาพภายในเนี่ยสวยๆนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมตรงเบาะนะครับก็จะมีระบบ safety เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะครับครบๆเลยนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับต่อนะครับกุญแจของเขานะครับ เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับอ่าเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับตรงนี้อ่า ตรงพวงมาลัยแล้วก็คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner นะครับเห็นไหมพวงมาลัยอ่าหุ้มด้วยหนังนะครับมีลายไม้แบบนี้นะครับสวยๆดูสปอร์ตนะครับตรงพวงมาลัยก็จะมีคิ้วคล้ายๆโครเมียมมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะตรงพวงมาลัยมี multifunction นะครับ traction control นะครับ cruise control นะครับ paddle shift มีมาให้นะครับตรงนี้ ไฟใหญ่หน้านะเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับ บอกเลยว่ารถปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับใช้งานมาน้อยมากนะครับท่านผู้ชมนะสังเกตเลยครับใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนนะครับ สามหมื่นแปด พันเก้าร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับนี่เครื่องเล่นของเขานะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนครับรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ Memory นะครับท่านผู้ชมนี้ตรงนี้นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับ ระบบแอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้อิเล็กทรอนิกส์ก็มีช่องเสียบ power outlet แบบนี้นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับโหมด safety ของเขาก็มีโหมดการลื่นไถลนะครับโหมดลงที่ลาดชันนะครับ ตรงนี้ ระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับมีโหมดขับสี่นะครับเข้าโหมดขับสี่โดยที่ไม่ต้องจอดรถแบบนี้นะครับเห็นไหมตรงฝาครอบคอนโซลเกียร์นี่ก็เป็นลายไม้นะครับนี่ โหมดขับขี่ของรถคันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามโหมดครับมี Eco Mode ครับโหมด manual นะครับแบบนี้นะครับนี่ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับโหมด manual แล้วก็โหมด Power Sport นะครับนี่เห็นไหมเบรกมือนะครับคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner ครับเป็นเบรกมือ manual นะครับนะมาดูสิ่งอำนวยความสะดวกกันพนักเท้าแขนมีมาให้นะครับช่องเก็บของมีมาให้นะครับเห็นไหมตรงนี้ ที่วางแก้วตรงคอนโซลเกียร์นะครับมีมาให้แบบนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ที่วางแก้วตรงแผงประตูที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมผมชอบนะครับชอบ Fortuner อีกอย่างหนึ่งจุดนะครับคือนี่ครับมี cool box นะครับช่องเก็บความเย็นนะครับตรงนี้นะฮะมีมาให้ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บเอกสารต่างๆของรถคันนี้นะครับไม่ครบๆเลยตรงนี้นะครับผ้าหลังคาท่านผู้ชมสังเกตนะครับรถปี สองพันสิบห้า รถสิบปีผ้าหลังคานี่สวยกริบเลยนะครับกริบเลยไม่เป็นขุยด้วยนะครับนี่ กระจกนะครับม่านบังแดดนะครับมีไฟแบบนี้มาให้นะครับซ้ายขวาโอ้โหกระจกมองหลังนะครับเห็นไหมเป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับตรงนี้ ไฟ เพดานนะครับเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้โอ้โห กล่องเก็บแว่นขาไม่หักนะครับนะผมระบบ safety นะครับผมบอกเลยว่านอกจาก เอส อาร์ เอส Airbag แล้วนะโหผมบอกเลยว่ามาให้ครบๆเลยนะหนึ่งจุดนะครับสองจุดนะครับสามจุดสี่จุดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ใต้คอพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า ระบบ safety ของรถคันนี้นะครับหรือว่าของ Toyota Fortuner นะทุกรุ่นนะครับ มาให้ครบแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามเดี๋ยวผมจะสไลด์เบาะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเบาะของเขานะครับสไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้ได้ทั้งสองตัวนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าเข้ามานั่งแล้วขึ้นง่ายครับเหยียบบันไดข้างนะครับแล้วก็ก้าวเข้ามานั่งครับสภาพเบาะที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับเป็นนะจะเป็นสภาพเบาะ standard นะครับที่ติดมากับรถติดมาจากโรงงานนะครับไม่มีการเอามาหุ้มใหม่นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เราฟอกทำความสะอาดเท่านั้นครับสภาพเบาะนี้สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มีพนักเท้าแขนมาให้แบบนี้ช่องวางแก้วแบบนี้มาให้นะครับ มีเฉพาะในของเอ่อ Fortuner นะครับที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้นะครับตรงนี้ซองเก็บเอกสารหลังเบาะนะครับเห็นไหม แบบนี้นะครับที่แขวนสัมภาระนะครับมีมาให้แบบนี้นะครับบอกเลยว่ามาให้ครบๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ โอ้โหเนี่ยนี่ครับแบบนี้นะครับโอ้โหครบเลย อิเล็กทรอนิกส์ด้านหลังนะครับของเขาก็เป็นนี่ครับช่องเสียบ power outlet นะครับแบบนี้นะครับที่แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับแบบนี้มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับโอ้โห ครบครันผ้าหลังคาสวยตรงนี้นะครับก็เป็นตู้ control แอร์นะครับแถวที่สองแถวที่สามนะครับสามารถปรับ auto ได้นะครับสามารถปรับ manual แบบนี้ได้นะครับเห็นไหม manual แบบนี้ได้นะครับอ่าพอเราจะปรับ auto เลย ไฟนะครับ เพดานนะครับเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับ ช่องแอร์นะครับขาไม่หักแน่นอนนะครับสภาพ นี่สวยๆเลยครับท่านผู้ชมนะ วิสัยทัศน์ต่างๆนะครับด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนี่ครับถือว่าดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามกันดีกว่านะครับว่าขึ้นยังไงนะครับเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับ การขึ้นนะครับง่ายๆเลยครับง้างเบาะครับปุ๊บเบาะก็จะดีดเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมเราเหยียบบันไดข้างนะครับก้าวก็ผมมาเลย ก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้หลังตรงนะครับหลังตรงนะครับ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือเดี๋ยวผมปรับเอนไปด้านหลังนะครับปุ๊บอ่าฮะผมปรับเอนไปด้านหลังแล้วครับทำให้ผมนั่งสบายขึ้นนะครับนี่เห็นไหม headroom เหลือ legroom เหลือนะครับนั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดวิสัยทัศน์ต่างๆดีมองเห็นได้ชัดนะครับแอร์แถวที่สามเย็นฉ่ำนะครับผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับเอาไว้ใช้งานแล้วก็ราคาไม่แรงไม่แพงนะครับแนะนำเป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด V สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบห้า สีดำคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างรถปี สองพันสิบห้า คันนะครับว่าช่วงล่างปี สองพันสิบห้า รถ สิบ ปีเนี่ย ช่วงล่างมันจะดีขนาดไหนนะครับไปดูกันผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างรถปี สองพันสิบห้า นะว่าช่วงล่างรถปี สองพันสิบห้า เนี่ยรถประมาณสิบปีนะครับอ่ามันจะดีขนาดไหนนะครับมาดูกันเลยครับเริ่มต้นจากด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นกระบอกโช้คนะพร้อมกับคอยสปริงสี่ต้นนะครับตรงนี้อ่ะโช้คนี่เป็นกระบอกโช้คใหญ่นะครับเห็นไหมกระบอกโช้คใหญ่เอาไว้ซับแรงกระแทกด้านหลังนะครับมีชุด camber แบบนี้มาให้นะครับโอ้โห ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับนี่ครับชุดเหล็กกันโคลงหลังนะครับลูกหมากกันโคลงหลังนี่ครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสปริงนะครับเป็นสปริงเดิม standard จากโรงงานนะครับไม่ล้าแน่นอนนะครับตรงนี้ซีลเฟืองท้ายนะครับทุกท่านนะตรงนี้มันจะมีที่อัดจระบีนะครับเอาไว้หล่อลื่นนะครับซีลเฟืองท้ายนี่ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับช่วงล่างนะครับรถปี สองพันสิบห้า ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับเป็นช่วงล่างเดิมนะครับเห็นไหมไม่เป็นสนิมด้วยผมบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยสังเกตบูชปีกนกล่างนะครับเห็นไหม ไม่ขาดไม่รั่วไม่ซึมยางหุ้มเพลาต่างๆนี่ไม่ฉีกไม่ขาดลูกหมากไปแหลกต่างๆนะครับยางหุ้มเพลานะครับตรงนี้โอ้โหอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานลูกหมากกันโครงหน้านะครับก็พร้อมใช้งานนะครับเห็นไหมไม่ฉีกไม่ขาดโช้คนะเป็นโช้คแต่งมาแล้วนะครับเป็นโช้คกระบอกใหญ่มาให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีแน่นอนเดี๋ยวเราไป test ได้กันนะครับว่าช่วงล่างรถคันนี้จะดีเหมือนที่ผมพูดไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างรถปี สองพันสิบห้า แล้วนะครับว่าช่วงล่างมันพร้อมใช้งานนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา test ได้นะว่าช่วงล่างมันดีจริงไหมนะครับตรงนี้คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ทั้งแรงและประหยัดเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่า นี่ครับโอ้โหอัตราเร่งดีนะครับช่วงล่างดีมากเลยนะครับช่วงล่างช่วงล่างดีมากเลย นี่ครับ เอาไงว่า โดดมานะครับถึงว่าจะโดดไม่แรงนะครับแล้วก็ชูดมาเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีจริงๆครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยสัมผัสได้นะครับตรงนี้นะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้โหมด Paddle Shift นะครับ Paddle Shift เนี่ยก็จะมีบวกมีลบนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับด้านบวกนะครับก็จะเป็นเพิ่มนะครับเนี่ยเป็น ดี ห้า ดี หก แล้วด้านลบเนี่ยก็เลื่อนลงมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับประมาณนี้ใช้งานได้ปกตินะครับพอเราลดเกียร์นะครับมันก็ change เกียร์ให้เรานะครับพอเราเพิ่มเกียร์เหมือนกับเราใส่เกียร์เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับแล้วมาดูครับนี่ครับโหมดตรงนี้ครับตัวนี้นะครับเป็นโหมดออโต้นะครับอ่าพอเราผลักมาด้านขวาสุดนะครับมันก็จะกลายเป็นโหมด manual นะครับนี่ครับโหมด manual ทำยังไงครับผลักขึ้นผลักลงครับเหมือนกับเกียร์ธรรมดานั่นเองครับตอนนี้อ่ะผลักขึ้นเป็น ดี ห้า ผลักขึ้นเป็น ดี หก ผลักลงมาเป็นนะครับเป็น เอส ห้า เป็น ดี ห้า ประมาณนี้ครับเห็นไหมนี่ครับ เหมือนกับเราลดเกียร์เพิ่มเกียร์นะครับตรงนี้เลยใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมตรงนี้แล้วก็มาดูการใช้โหมดขับสี่นะครับโดยที่ไม่ต้องจอดรถนะครับโหมดขับสี่นะครับปุ๊บตอนนี้มันอยู่โหมดขับสองนะครับพอเราจะปรับโหมดขับสี่นะครับเราปรับสวิตช์เลยครับบิดเลยครับจากแก๊สแล้วโหมดขับสี่นะครับจะไปกระพริบที่หน้าจอครับตรงนี้นะฮะตอนนี้คือว่าโหมดขับสี่เริ่มทำงานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าฮะพอเราเลิกใช้โหมดขับสี่นะครับนี่ครับโหมดขับสี่ทำงานแล้วพอเราเลิกใช้โหมดขับสี่เราก็ปรับมาปุ๊บอยู่ตำแหน่งโหมดขับสองเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับออกรถกับผมไปนะครับผมรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับเครื่องเกียร์นะครับชิ้นส่วนอะไหล่สำคัญนะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะเอา Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบห้า มาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากันผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถ ก่อนปรับสภาพทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับเรามาฟังราคาเลยดีกว่านะว่ารถคันนี้ผมเอามาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมเอา Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบห้า มาขายราคา เจ็ดแแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับท่านผู้ชมนะครับสนใจรถคันนี้นะครับไม่สะดวกมานะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามีบริการจัดส่งรถฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับคิดจะออกรถนะครับคิดถึงอาร์ตปาทาโร่ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.